Problem 9.6b จากโจทย์จงอ่านชื่อสารประกอบต่อไปนี้ตามระบบแบบ IUPAC Name วิธีทำจากโครงสร้างที่โจทย์กำหนด การอ่านชื่อเราพิจารณาข้อแรกคือพิจารณาสายโซ่หลัก ซึ่งประกอบไปด้วยคาร์บอนอะตอมที่ 1 สร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ 2 สร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ 3 สร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ 4 สร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ 5 และสร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ 6 เพราะฉะนั้น คาร์บอนสร้างพันธะต่อเนื่องกันทั้งหมด6อะตอม และเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดในโครงสร้าง ชื่อของสายโซ่หลักหรือชื่อหลักจะมีชื่อว่าเฮกเซน H มาจากการที่คาร์บอนสร้างพันธะต่อกัน 6 อะตอม ส่วนคำลงท้าย ANE เป็นการระบุว่าสารประกอบดังกล่าวเป็นสารประกอบแอลเคนหรือสารประกอบที่มีพันธะเดี่ยวทั้งหมดในโครงสร้าง และมีหมู่แทนที่คือหมู่ CH2 CH3 ซึ่งจะเรียกว่าหมู่เอทิล สร้างพันธะอยู่ที่คาร์บอนอะตอมที่ 3 ในสายโซ่หลัก เพราะฉะนั้นหมู่แทนที่จะมีการอ่านว่า 3 เอทิล เพราะฉะนั้น โครงสร้างที่โจทย์กำหนดมาให้ จะมีชื่อเป็นคำตอบคือ 3 เอทิลเฮกเซน